ผ่านพ้นไปแล้วกับการเปิดจองซื้อเครื่อง PS5 ในรอบที่เท่าไหร่ ใครจำได้บ้างครับ มันก็มาถึงรอบที่ 18 แล้วนะครับ กับเดือนมิถุนายน และเมื่อเวลา 11 โมงตรง ทาง aconztv ก็ได้เข้าไปทำการทดสอบระบบกันหน่อย อย่างตามตัวแทนจำหน่ายต่างๆ ก็ยังพอมีเวลาให้กรอกฟอร์มนานขึ้น อย่างทางร้าน NAS นะครับ ที่ทุกครั้งนั้นยังไม่ทันกระพริบตา ของก็หมดแล้ว ส่วนตัวเว็บของทาง Sony พอจะกดจ่ายตังค์ก็ยังกดซื้อไม่ได้เหมือนเดิม ก็คงต้องอาศัยลูกฮึดที่มากกว่านี้ และถ้าใครที่พลาดในการจองช่วงเวลานี้ไป ก็ลองช่วงเวลาบ่ายๆ เย็นๆ ลองแวะกดเข้ามาดูตามเว็บตัวแทนต่างๆนะครับ พอบางร้านของก็มีเติมช่วงเวลานั้นบ้าง เรียกว่าการจองซื้อรอบที่ 18 นี้ ก็ยังคงต้องอาศัยทั้งดวง ความพยายาม และความอดทนที่มากอยู่เช่นเดิม จะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้เลย และเมื่อวานนี้ทาง aconztv ก็ได้สำรวจตลาดร้านเกมในโซนสยาม กับตัวห้าง Terminal 21 และดูๆแล้วตัวสภาพตลาด PS5 โดยเฉพาะตัวเครื่องเกม กับความต้องการของเกมเมอร์ในประเทศไทย ก็เหมือนปล่อยวางกันได้บ้างแล้วนะครับ เพราะยังมีตัวเลือกในการเล่นเกมของทางฝั่ง PlayStation อีกมากมาย ก็อย่างตัว PS Plus ตัวใหม่ ที่มีเกมต่างๆ กลับมาให้เล่นกันอย่างมากมาย แถมบวกกับสภาพเศรษฐกิจตอนนี้ ที่น้ำมันก็แพงเอาแพงเอานะครับ เกมเมอร์หลายๆคนก็อาจจะมีการลดสเปคลงมา แล้วมาเลือกเครื่องเกม PS5 ในรุ่นตัวดิจิตอลมากขึ้นก็ได้ เพราะมันมีราคาที่ถูกกว่าในตัวรุ่นใส่ดิสถึง 3,000 บาทเลยนะครับ และตัวราคาเครื่องรีเซล PS5 ในช่วงเวลานี้ก็ได้มีการปรับตัวของราคาที่ลดลงมากแล้วด้วย ก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 ต้นๆ และเกมเมอร์ในประเทศไทยเองก็ไม่ได้มีอาการที่รีบร้อนที่อยากจะได้ตัวเครื่อง เพราะข่าวคราวการเพิ่มการผลิตของตัวเครื่อง PS5 ก็มีเข้ามาหนาหูมากขึ้นนะครับ ส่วนทิศทางของเครื่องเกมคอนโซลคู่แข่งอย่าง Xbox Series X ในหลายๆประเทศก็สามารถกดสั่งซื้อตัวเครื่องเกมรุ่นนี้นะครับ ผ่านทาง store ของ Microsoft เองได้ และง่ายมากขึ้น ก็อย่างเช่นประเทศอเมริกา ญี่ปุ่น สิงคโปร์ ซึ่งมันก็ดูเป็นทิศทางที่ดี ว่าตลาดเครื่องเกมคอนโซล Next Gen เริ่มที่จะอิ่มตัว หรือมีปัจจัยตัวเลือกการเล่นเกมอื่นๆ อย่างด้าน PC ที่กลับมาบ้างแล้ว พอตัวราคาการ์ดจอนั้นก็มีราคาที่ลดลงจนจับต้องกันได้มากขึ้น และนี่ก็เป็นภาพรวมตลาดของเครื่อง PS5 และเครื่องเกมคอนโซล Next Gen ที่ aconztv ได้ลงพื้นที่มาเมื่อวานนี้นะครับ ท้ายนี้ลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ว่าแอบไปเห็น store ของ Sony ไทย ตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่ ไม่รู้ว่าจะเตรียมพร้อมอะไรหรือเปล่า ก็ต้องรอดูกัน ส่วนในครั้งนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ